สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้SEAYA Channel จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวและตะลุยกินกันที่ฮ่องกง ก่อนจะไปดูถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ แล้วก็ไปเริ่ม Day 1 กันเลย วันแรกนะคะ เราเดินทางจากกรุงเทพถึงฮ่องกงประมาณเที่ยงนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมง เช็คอินเข้าที่พักแล้วก็แวะซื้อบัตร Octopus ที่ 7-Eleven นะคะ เพื่อที่จะพร้อมเดินทางไปตะลุยกินกันเลยค่ะ รายละเอียดของบัตร Octopus และวิธีการเดินทางในฮ่องกงนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าของพวกเราได้เลย เรื่องที่ควรรู้ก่อนไปฮ่องกงค่ะ สำหรับมื้อแรกในฮ่องกงนะคะ พวกเราจะไปกินข้าวหมูโปะไข่ชื่อดังค่ะ พวกเราใช้วิธีการเดินทางโดยรถ MTR หรือว่ารถใต้ดินของเขานะคะ แล้วก็เดินต่อประมาณ 5-10 นาทีนะคะ ดูตาม Google Map ได้เลยค่ะ แต่ว่าร้านแอบหายากนิดนึง แล้วก็ทางค่อนข้างชันนะคะ ก็เลยจะแนะนำให้เพื่อนๆเผื่อเวลาไว้ด้วยค่ะ ถ้าเดินมาแล้วเห็นหน้าร้านแบบนี้ ใช่แล้วค่ะ ถูกร้านเข้าไปได้เลย เข้ามาจะมีเมนูแบบนี้ให้นะคะ สามารถเลือกของข้าวของหวานแล้วก็น้ำหรือว่าสั่งเป็นเซตได้เลยค่ะ ซีสั่งเป็นเซตข้าว pork chop โปะไข่พร้อมกับน้ำอีก1แก้ว หมูนุ่มมากๆ หอมกลิ่นย่าง แล้วก็แทะจากกระดูกได้เลยนะคะ ไข่ก็ไม่คาว ชอบเมนูนี้มากๆเลยค่ะ อีกเมนูหนึ่งก็คือหมูผัดหอมนะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ ที่นี่รับแต่เงินสดนะคะ อย่าลืมเตรียมเงินสดกันมาด้วย ร้านถัดไปเราไปต่อกันที่ของหวานนะคะ คากิโกริ อากาศร้อนๆแบบนี้ เดินไกลด้วย ต้องกินน้ำแข็งใสให้ชื่นใจค่ะ พวกเรามากันที่สาขาเซ็นทรัลนะคะ เขาบอกว่าสาขานี้คนน้อยกว่าคอสเวย์เบย์ค่ะ ร้านนี้ก็รับแต่เงินสดแล้วก็บัตร Octopus ค่ะ พอสั่งเสร็จเขาจะเอาบิลนี้มาวางให้เราจ่ายเงินก่อนนะคะ
มีเวลาถ่ายรูปเพียงแค่20วิเท่านั้นค่ะทุกคน ไป เขาให้กินจากข้างบน
อืมอร่อยหวานน้อยน้อยมากน้อยมากน้อยจริงๆหวานมาก
แต่หอมหอมอร่อย
ไม่หมด
เฮ้ยน่ากินมาก โอ้ กินยังไงให้หมดล่ะคะทุกคน อร่อย แนะนำอันนี้
แนะนำอันนี้มากกว่า
อันนี้อร่อยมาก ครีมคือ
สุด
สุดๆเป็นไง
เขาบอกว่า the best
เออออมเป็นไง
เยี่ยมมากเลยอร่อยมากจริง
หมดเกลี้ยง
ร้านนี้ราคาอาจจะสูงนิดนึง แต่ว่าอร่อยมากค่ะ แนะนำให้มากินกันนะคะ ไม่ต้องสั่งหลายถ้วยก็ได้ค่ะ ถ้วยหนึ่งใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ ต่อด้วยของหวานกันอีกสักร้านนะคะ เดินต่อไปอีกนิดนึงจะเจอร้าน Bake House ซึ่งทาร์ตไข่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้เลยค่ะ
อุ้ยทาร์ตไข่น่ากินมาก อันนี้คือต้องสั่ง
ร้านนี้รับทั้งเงินสด Octopus แล้วก็เครดิต debit card ค่ะ Bake House สาขาเซ็นทรัลก็คนน้อยนะคะ วันที่เราไปช่วงบ่ายไม่มีคิวเลย แล้วก็ทาร์ตไข่ยังเหลืออีกเยอะพอสมควรค่ะ
น่ากินเอาเร็วกินเร็วกินเร็ว
อร่อยมากเลยอ่ะ
เฮ้ยได้ยินเสียงนะได้ยินเสียง
อืมอร่อย อืม
อืม กรอบมากแป้งมาคล้ายๆครัวซองปะ ห้ามพลาด
กินกันจนแน่นท้องไม่ไหวแล้วขอพักเบรกเรียกแท็กซี่ไปเดอะพีคกันค่ะ ต้องบอกเลยว่าเดอะพีคแทรมเวลา 4-5 โมงแบบนี้คนเยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าใครมี plan ที่จะมาเที่ยวอยู่แล้วนะคะ แนะนำให้ซื้อตั๋วผ่านพวก Klook มาก่อนเลยค่ะ เพราะว่ามาซื้อที่เนี่ยคิวยาวมากๆ ถ้ามีบัตร Octopus ก็ไม่ต้องรอต่อซื้อตั๋วนะคะ ใช้อันเนี้ยติดเข้าไปได้เลย แต่ราคาก็จะแพงกว่าค่ะ พอถ้าซื้อตั๋วไปกลับเนี่ยราคาจะถูกกว่านะคะ
ไม่ต้องรอคิว คนเยอะจัดเลย เอียงสุดๆเอียงแบบนี้ ใครยืนก็จะต้องทรมานหน่อย
พอลงจาก Peak Tram มาแล้วนะคะ จะเข้ามาตึกที่ขึ้นไป Sky Terrace ค่ะ ถ้าใครอยากดูวิวที่ Sky Terrace สามารถขึ้นไปชั้นบนสุดนะคะ แต่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ Sky Terrace เนี่ยจะเป็นวิว 360 องศานะคะ ถ้าใครสนใจก็ขึ้นไปดูได้ พวกเราแค่แวบขึ้นไปมองแต่ไม่ได้เข้าไปค่ะ เพื่อนๆ คนไหนเคยขึ้นไปคอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อยนะคะ ว่าข้างบนเป็นยังไงบ้าง สวยกว่าด้านล่างหรือเปล่า ถ้าจะไปหาจุดชมวิวที่ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มแบบพวกเรานะคะ ให้เดินออกจากตัวตึกนี้ก่อนค่ะ ออกจากตัวตึก Peak Tower ที่ประตูนี้นะคะ แล้วพอออกมาแล้วเนี่ยให้เลี้ยวขวา เดินไปจนเห็นทางลง The Peak Tram ด้านขวา แล้วเราก็เลี้ยวไปทางซ้ายมือค่ะ เดินไปขึ้น Observation Lift ตรงนี้นะคะ ขึ้นไปดูวิวตรงนี้ Free Entry ค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ที่เดอะพีคเนี่ยก็จะเห็นวิวมุมสูงของตึกสวยๆในฮ่องกงนะคะ ถ้าใครพอมีเวลาเนี่ยแนะนำให้รอจนค่ำๆก็จะเห็นตึกเปิดไฟดูแสงสีเสียงบนนี้ได้ค่ะ ถ้าใครจะกดเงินสดโดยใช้ Travel Card นะคะ ก็สามารถมากดที่ HSBC ได้ ซึ่งบน The Peak ก็มี HSBC เหมือนกันค่ะ วิธีการกดเงินเนี่ยก็เหมือนใช้ ATM ที่ไทยเลยนะคะ แต่ให้เลือก type ของบัตรเป็น credit card ค่ะ พวกเราเรียกแท็กซี่จาก The Peak มาที่ร้านห่านย่างมิชลินชื่อดังค่ะ ร้านนี้นี่คนเยอะมากๆเลยนะคะ คนเข้าออกตลอดเวลาแล้วก็มีคิวอยู่หน้าร้านค่ะ รอคิวไม่นานแต่เข้ามาด้านในเนี่ยก็จะต้องนั่งโต๊ะร่วมกับคนอื่นนะคะ เบียดเสียดกันนิดนึงค่ะ พวกเราสั่งเป็นหมูแดงกับห่านนะคะ หมูแดงก็อร่อยห่านก็อร่อย รสชาติจัดจ้าน เนื้อชุ่มฉ่ำค่ะ แล้วก็สั่งเกี๊ยวน้ำมาด้วย แต่เกี๊ยวน้ำร้านนี้ซีว่าเฉยๆค่ะ ของคาวเรียบร้อยแล้วก็ต้องมาต่อของหวานนะคะ เดินมาจากร้านห่านย่างนิดเดียวค่ะ Lady M New York ร้านนี้จะ feeling อยู่ในห้างนิดนึงนะคะ บรรยากาศดีเลย คนไม่เยอะค่ะ สามารถทานที่ร้านหรือว่าซื้อ Take away ก็ได้นะคะ ทานที่ร้านจะมี service charge ด้วยค่ะ แต่ว่าสามารถแชร์กันได้นะคะ ไม่ต้องสั่งคนละอัน พวกเราสั่งเค้ก2เมนูเด็ดของที่ร้านนะคะ ก็คืออันนี้ และก็อันนี้
หั่นยากหั่นยากเชียว
หั่นเหมือนสเต็กเลยนะ
เป็นไง
อร่อย
อร่อย
โอเคชิมตรงนี้แล้วกันให้สตรอเบอรี่อยู่กิน
โอเคนะไม่หวานมาก
ตะกี้เครปเค้กก็อร่อยนัว
เออถือว่าดี
ไม่ต้องมีซอสก็ได้เอ้ย น่าจะละคน
เมนูเด็ดขอยกให้เครปเค้กค่ะ หอมนัวอร่อยไม่ต้องมีซอสก็ได้ ดีมากๆ
เช้าวันที่2นะคะ เดี๋ยวพวกเราจะพาไปเที่ยวกันต่อแล้วก็หลักๆเราเน้นตะลุยกิน แล้วไปดูกันเลย
ออกทางออก A1 จะไปกินเสี่ยวหลงเปา
ร้านนี้เมนูหลากหลายมากเลยค่ะ สามารถสั่งเป็นรสเดียวหรือว่า mix เป็นเซตก็ได้ และสามารถใช้บัตรเดบิตเครดิตจ่ายได้นะคะ
อันนี้มี original 1 truffle 1เป็นเซต B 62ฮ่องกงดอลลาร์ น่ากินมาก เริ่มได้ทุกคน ตรงนี้ที่นั่งกิน ที่ยืนกิน มาลองกินกัน ต้องระวังร้อนนะ เขาบอกว่าให้ กินแล้วแบบเหมือนดูดน้ำเข้าไปก่อน
กินเหมือนเนี่ยตัวลงเปาอ่ะ
เฮ้ยหอมนะ น้ำซุปอร่อยมาก อันนี้ original ดูน้ำซุปก่อนนะ
อืม
น้ำซุปดีมากอ่ะ
อร่อยมาก
มันเหมือนทอดๆนิดนึงด้วยเนาะ มันแบบเลยไม่ได้นิ่มอ่ะ
อุ้ยอร่อยมากอ่ะ
ดีมาก มาลองทรัฟเฟิลกันต่อนะทุกคน
ร้อนร้อนโอ้ย
แต่ต้องกินระวังมากอ่ะ ทรัฟเฟิลก็ดี
อันแรก
original ก็ดี ถ้าถามชอบ original มากกว่า
ยังคีบยังไงไหม
อร่อยมากแล้วก็ร้อนมาก
ร้อนมาก
โอ้ยพกพัดลมไปด้วย หมดเกลี้ยง อย่าลืมพกทิชชู่กันมาเองด้วย เพราะเขาไม่มีทิชชู่ให้ กินตรงนี้ แล้วก็เข้าไปสั่งในนี้ ดูตรงเนี้ย เขาทำอยู่ตรงนี้เลย อร่อย ถ้าจะไปกินอย่างอื่นต่อก็แนะนำคนละ2ชิ้นก็เพียงพอ เขามีที่ให้ทิ้ง กินเสร็จแล้วก็ทิ้งนะจ๊ะ เรากำลังจะเดินไปรถใต้ดิน ไปไหนต่อนะจ๊ะ
เหมือนจะไปคอนเสิร์ตอะตอนนี้
สาวเปียคนนี้เราจะไปไหนกันเหรอ
ไปวัดนะคะแต่ว่าผมก็ต้องปังค่ะ
บรรยากาศแถวนี้ คล้ายไชน่าทาวน์ เราจะไปวัดต้องไปสายสีน้ำตาล ไปฝั่งนี้
ลงที่ไทวัน
ตอนนี้เราอยู่ที่อีสต์จิมซาจุยไปที่ไทวา <laughs> เข้าไปแล้วจ้า
มันแบบชาหนึ่งอะแต่ว่าอูหลงทีอะ ได้มาแล้ว
อร่อยไหม
รสสับปะรด
อันนี้แบบเลือกเอง
เป็นไง
เข้มข้นปะ
เจ้าเนี้ยเป็นเจ้าที่หวานทะลุร้อยอ่ะ
เฮ้ย
สั่งหวานน้อย
แปลว่าเจ้านี้ต้องสั่งหวานน้อย
หวานน้อย
หนทางสู่วัดยังอีกยาวไกล
คาราเมล
เพราะโดนตัดหน้าโดยพุดดิ้ง
เรายังไม่ได้ออกกันสักทีนะ ใช้ออโต้บูทได้ คาราเมลพุดดิ้ง
น่าจะดังนะเพราะลูกมันใหญ่สุด
เท่าไหร่นะออม10
กินไม่ไหว 18
อ่ะกิน นี
ชิมก่อน่ ต้องตักถึงข้างล่าง อุ้ย อร่อย
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่าง
หวานปะ
ถ้ารู้ร้านเนี้ย
วัดแรกในฮ่องกง นี่ตรงนี้คือมีภาษาไทยเลยเขาพูดภาษาไทยด้วย วัดไทยปะ
3 เงิน
อันละเท่าไหร่คะ 120
360 120
360นี่คือเขาให้ใส่ชื่อนามสกุลภาษาอะไรก็ได้โอ้โห แหวนตัวใหญ่ไปเริ่ม
เดี๋ยวครัวหาไม่เจอ เดี๋ยวท่านต้องใส่แว่น
นะใครอยากให้ปังๆเฮงๆอันใหญ่นี้ไปเลยเท่าไหร่อ่ะ 3,600 เนี่ย มาเอาธูปมาวางอันนี้คือธูปของเรา ธูปมาปักเจ้าที่ตรงเสา3ดอก จุดธูป3ดอกสุดท้ายตรงนี้ แล้วก็มาหมุนกังหันตรงนี้3รอบนะ พายุ
หลังจากไปวัดกันมาแล้ว เรามาต่อมื้อเที่ยงกันที่ร้านอาหารจีนค่ะ ชื่อร้านมีคำว่าติ่มซำ เราก็กะจะมากินขนมจีบซาลาเปา แต่ที่นี่ไม่มีนะคะ แต่เมนูอื่นๆก็อร่อยใช้ได้เลย มาเริ่มกันที่เมนูแรก เกี๊ยวในซอสพริกที่มีกระเทียมจุใจมากๆค่ะ
อันนี้ กระเทียมอร่อย มันนิดนึง
อืม
อร่อยไหมหมูมันอร่อยดีมันแบบไม่จืดอ่ะ
อร่อยดีไม่เผ็ดมาก
อืม
เมนูถัดมาเป็นฟองเต้าหู้ทอดไส้ผักนะคะ อันนี้ก็กรุบกรอบอร่อยเลยค่ะ
แวบนี่
โอ้ ว้าวน่ากินอยู่
ต่อมาเป็นถั่วผัดกับหมูสับนะคะ อันนี้ซีว่ารสชาติแปลกๆนิดนึง อาจจะไม่ค่อยคุ้นค่ะ อีกเมนูหนึ่งที่ชอบนะคะ ไม่ทราบชื่อเมนูเหมือนกัน แต่คล้ายๆปลาผัดเปรี้ยวหวาน ปลาอร่อยมากๆ กรอบนอกนุ่มใน
ปลาอร่อย กับกรอบ
ปลาดิ้นปลาดิ้น
อุ้ยเร็วเอาไป
เฮ้ย ไฟไม่ตาย
ปลาดิ้น
ปลากรอบเนาะอร่อย อันนี้เสี่ยวหลงเปา
เสี่ยวหลงเปาก็โอเคค่ะ แต่ว่าไม่ได้ว้าวมาก
ร้านนี้รับทั้งออคโตพุสและ credit card
Mission ถัดไปอยากไปกินนโปเลียนทาร์ตที่ร้าน #B นะคะ ที่กำลังดังเลยเหมือนกัน เราหาข้อมูลมาว่ามันออกมาเป็นรอบๆนะคะ แต่ว่าไปแล้วปรากฏว่าหมดแล้ว ก็เลยไม่ได้ทานค่ะ เสียดายมากๆเลย ไหนๆก็มาถึงแล้วก็เลยลองสั่งทาร์ตไข่ธรรมดาดูค่ะ เป็นทาร์ตไข่คนละแบบกับเบคเฮาส์นะคะ จะเป็นสไตล์จีนๆหน่อย เหมือนตันทาร์ตที่ซีเคยกินที่ไทย จะเป็นสไตล์ร่วนๆเหมือนแป้งคุกกี้ค่ะ รสชาติโอเคนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ว้าวมาก เย็นๆค่ำๆเราก็ไปกันที่ Harbour City นะคะ เราจะไปดูแสงสีเสียงริมน้ำกันค่ะ ทุกวันตอน2ทุ่มจะมีการแสดงแสงสีเสียงนะคะ ชื่อว่า Symphony of Light อย่าลืมมาดูกันนะคะ ดูไฟจบเรามาต่อกันที่ร้านมักมันกีค่ะ เป็นบะหมี่เกี๊ยวที่ได้มิชลินด้วย บอกเลยว่าร้านนี้เด็ดสุดๆ ถ้าหาร้านไม่เจออ่านชื่อไม่ออกมองสีเหลืองๆไว้ค่ะ ร้านนี้เลย
ของยูมาแล้ว
ฝากถืออันนี้ได้ไหม
บะหมี่แห้งเนื้อ อุ๊ยเกี๊ยวใหญ่มาก นี่ บะหมี่มันจะน่าจะกรึบๆอ่ะ นี่แล้วก็เกี๊ยวอยู่ข้างล่าง
แต่กุ้งกินเข้าไปแล้วอ่ะ อร่อยมากอร่อยมาก
เฮ้ยเนี่ยโอ้ยจริงเหรอ ออมบอกว่ากุ้งอร่อยมาก
อืมกุ้งมันแบบเด้งมาก
แต่บะหมี่แปลกๆเหรอ
กรึบอ่ะเออผม
เอามันกรึบๆเออเขาบอกว่ามันเป็น
มันแบบแข็ง
signature ของฮ่องกง กุ้งอร่อยมาก
ๆเลยเอาลิ้นอีกุนไง
เด้งสู้ฟัน อ๋อเด้งสู้ฟัน
นี่
ห้ามพลาดเนาะเกี๊ยวอ่ะ
อร่อยมาก
จะสั่งเป็นเกี๊ยวอย่างเดียวก็ได้หรือว่า เป็นบะหมี่เกี๊ยว หรือบะหมี่เนื้อ เกี๊ยวกุ้งคือ ดีมาก คำสุดท้ายแล้วว่า มันดีมากเลยมันหอมมันหวานเนาะ หอมหวานแล้วก็ กุ้งแบบเด้งสู้ฟัน
ร้านนี้รับแต่เงินสดเท่านั้น อย่าลืมเตรียมเงินสดมาด้วยนะคะ เกี๊ยวกุ้งคือที่สุดจริงๆ ห้ามพลาดเลย และมาต่อกันที่ร้านไคไคดีเซิร์ตนะคะ ขนมหวานยามค่ำคืน แม้จะดึกแล้วคิวก็ยังเยอะอยู่เลยค่ะ เป็นร้านที่มีให้กดบัตรคิวจริงจังร้านแรกที่เรามากินในฮ่องกงเลยนะคะ มาถึงแล้วให้ตรงมาตรงนี้ก่อนเลยนะ แล้วก็กดจำนวนคนที่มา แล้วก็กด enter ค่ะ คนยืนรอหน้าร้านเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ดีที่ไม่ต้องต่อคิวนะคะ ก็ไปกดบัตรคิวแล้วก็ยืนรอเขาเรียกได้เลย เราจะได้เป็นบัตรคิวแบบนี้มานะคะ ตอนแรกเห็นคนเยอะอย่างนี้นึกว่ารอนานแน่ๆเลย แต่ว่าจริงๆรอไม่ถึง10นาทีก็ได้แล้วนะคะ พอมาถึงที่โต๊ะนะคะ เขาก็จะมี QR code วางไว้อยู่แล้ว ให้เราสแกน QR code อันนี้ แล้วก็เข้าไปดูเมนูสั่งจากเว็บไซต์ได้เลยค่ะ สามารถกดเลือกเป็นภาษาอังกฤษก่อนได้นะคะ แล้วก็กด start order ได้เลย ตัวเมนูเขาก็มีรูปวาดประกอบไปด้วยนะคะ เผื่อจะพอนึกภาพออกว่ามันเป็นเมนูประมาณไหน เพราะว่าบางเมนูก็ไม่มีภาษาอังกฤษด้วยค่ะ จะสั่งเมนูไหนก็กด buy ได้เลยนะคะ แล้วสั่งครบแล้วค่อยกด confirm ค่ะ ร้านนี้เขามี minimum order ด้วยนะคะ ทุกคนต้องสั่งอย่างน้อยขั้นต่ำคนละ 20 ฮ่องกงดอลลาร์ หรือก็ประมาณ 90 บาทค่ะ พอกด confirm order ไปแล้วนะคะ เว็บไซต์ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลย เราก็รอรับความอร่อยได้เลยค่ะ ร้านนี้เขาการันตีความอร่อยด้วยมิชลินไกด์ตั้งแต่ปี 2016 จนถึงปัจจุบันเลยนะ สั่งไปไม่นานเขาก็มาเสิร์ฟเลยนะคะ ทุกอย่างของร้านนี้ใช้เวลาเร็วมากๆ ถ้วยไม่ใหญ่มากนะ เรามีสั่งเป็นบัวลอยน้ำขิง มันต้มขิง และก็ซุปงาดำอันเลื่องชื่อ น่ากินมากๆเลย
กลิ่นมาเลย กลิ่นขิงแบบแรงมาก นี่ มาเริ่มต้นที่ ชิมน้ำขิงอ่ะ โหน้ำขิงขิงแรงอยู่ขิงแรงอยู่ อันนี้บัวลอยงาดำ งาดำอร่อย ไม่ได้ชอบขิงมากแต่ว่าก็กินได้ แต่บัวลอยคือโคตรดี บัวลอยมันจะแบบเนื้อนุ่มๆไส้ข้างในมันหอมอร่อยหวานกำลังดี นี่อันนี้ เหมือนกินโคลนเลย ซุปงาดำ เป็นรสชาติที่ไม่เคยกินอ่ะ มันไม่ได้ข้นไม่ได้เหมือนซุปข้นๆเนาะงาดำมันกินไม่ยากอย่างที่คิดตอนแรกกลัวว่ามันจะข้นไปแต่ว่ามันไม่ขนาดนั้นส่วนอันนี้มันหวานในน้ำขิง มันก็อร่อยนะ แต่ว่าขิงเขาแรงหน่อยเนาะขิงแรงอยู่เผ็ดๆแต่ว่าก็อร่อย ถ้าถามว่าชอบอันไหนก็ชอบ งาเนี้ยซุปเนี้ยกับบัวลอย อันนี้ก็โอเคแต่ไม่ได้ว้าวมาก เมนูที่ห้ามพลาดก็คือบัวลอยงาดำกับซุปงาดำ อร่อยมากจริงอ่ะ อันนี้ให้ the best สวัสดีเช้าวันที่3วันสุดท้ายแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะไปเบคเฮาส์ เพื่อซื้อกลับบ้าน
Mission แรกของวันนี้ก็คือซื้อทาร์ตไข่เบคเฮาส์กลับไปฝากคนที่บ้านค่ะ กลัวว่าของหมดแล้วจำไม่ได้ก็เลยมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ร้านเปิดตั้งแต่ 8 โมง ตรงนี้คือสาขาจิมซาจุยนะคะ เราจะซื้อไปเลยก็ได้ หรือถ้ามาแล้วของไม่มีนะคะ ก็สามารถสั่งแล้วค่อยมารับตอนจะกลับได้ค่ะ แนะนำให้มาซื้อล่วงหน้าก่อนเลยนะคะ มีบางคนมาซื้อใกล้ๆกลับแล้วของหมด สั่งทำไม่ทันด้วย ก็อดกันไปเลยค่ะ
Thank you. Thank you.
Mission ถัดมาอยากจะไปลองซื้อเจนนี่คุกกี้กลับไปฝากที่บ้าน เพราะหลายๆคนบอกว่าอร่อย เรามาซื้อกันที่ตึกนี้นะคะ เป็นสาขาจิมซาจุยเหมือนกันค่ะ ร้านเปิดตอน 10 โมง เรามาถึงประมาณ 9:45 ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนรอต่อคิวเยอะขนาดนี้เลยค่ะ คิวยาววนไปอีกฝั่งหนึ่งของตึกเลยค่ะ พวกเราก็เลยเปลี่ยนแผนกลับมาอีกทีช่วงบ่าย กลับมาช่วงบ่ายคุกกี้ที่เขาแนะนำหมดไปหมดแล้วค่ะ ซีก็เลยลองซื้อ mixed nut cookie อันนี้ แต่ว่าเมนูที่เขาแนะนำเนี่ยจะเป็นแมคคาเดเมียแล้วก็ almond flake นะคะ ถ้าใครมีโอกาสได้ซื้อมาคอมเมนต์เล่าให้ฟังด้วยนะคะ ว่าอร่อยไหม ไว้โอกาสหน้าซีค่อยไปลอง มื้ออาหารหลักมื้อสุดท้ายของทริปนี้แล้วนะคะ เรามาจบกันที่ดิมติ่มซำ บรรยากาศร้านดีเลยนะ พนักงานก็บริการดีด้วยค่ะ
น้ำส้มที่เขา recommend นี่อะไรเนี่ย เกี๊ยวทอด
เกี๊ยวทอด
นี่ โอ้ อันนี้น่าจะต้องกินแล้วล่ะ
แค่นี้เราเริ่มได้แล้วพี่เจ
มันจะแห้ง
มาปุ๋ย
อ่ะเดี๋ยวรวมตัวให้
เราจะมาเริ่มกันที่เกี๊ยว กรอบมากนะ แต่มันๆหน่อย ตรงกลางเป็นกุ้งเหรอ กินเลอะเทอะเลยอันเนี้ย
เฮ้ยอร่อยนะ
กุ้งอร่อย กุ้งอร่อย
ว่าจะผม
ซาลาเปาหมูแดง เฮ้ยซาลาเปาหมูแดงอร่อย
อร่อยแบบมากๆอ่ะ อร่อยเนาะ
อร่อย ฮะเก๋า
กัดให้เหมือนกุ้งรสชาติอยู่อะ แต่จิ้มก็จะเพิ่มความเปรี้ยว
เฮ้ยที่นี่เขากุ้งดี มันหอมอ่ะ กุ้งดี กุ้งเด้งสู้ฟัน อร่อย
อืม
อุ้ยอันนี้ก็น่ากิน
ก็เป็นปลาท่องโก
นี่
มันน่าจะเป็นกุ้งห่อด้วยเนี่ย ฟองเต้าหู้ทอดแล้วก็
โอ้มันดูกรอบ
ใช่
ๆมันหอมมาก
อร่อยมาก
ต้องเป็นรสชาติที่ไม่เคยกินอ่ะ อันนี้ต้องสั่ง
หมดทำแบบสบายสบาย
อร่อยมาก เนี่ยมันเป็นแบบ
ข้างในมันจะมีกุ้งตัวใหญ่ๆอ่ะ
ลองขนมจีบแล้วนะ กุ้งกับหมูอันนี้ขนมจีบแบบนี้
ได้ไหม
ขนมจีบเฉยๆยังไม่สุด อ๋อมีกุ้งอยู่ข้างล่าง ใช้พริก
มีรสชาติขึ้นอ่ะ บอกไม่ถูกมันเขาเรียกว่าอะไร
หอม
เออใช่
น้ำมันพริกป่ะ
อันนี้อร่อย ตะกี้บอกเขาว่าซอสที่กินกับฮะเก๋า
ภาคเก่า
ซอสที่กินกับฮะเก๋าแล้วเขาให้นี้มาอร่อยเสี่ยวหลงเปา นี่เสี่ยวหลงเปาลูกบึ้มบึ้ม ใหญ่มาก
ใหญ่จริง เป็นไง
น้ำซุปอร่อย น้ำซุปยังชอบของ ร้านมิชลินอะอะไรนะแพนไฟมากกว่าแต่อันนี้ก็โอเคกว่าเมื่อวานอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้มะเขือ
มะเขือม่วงแล้วก็ข้างบนคิดว่าเหมือนเป็นลูกชิ้นอะ ลูกชิ้นหรือว่าอะไรสักอย่างบอกไม่ถูก พูดถึงกุ้งปะ
หอมดีอ่ะมันเหมือนเป็นแบบหวานๆใช่ปะ
ซอสเทริยากิ
ก็อร่อยดี
แปลกใหม่แต่แบบไม่ได้ขนาดนั้นเออ
แปลกใหม่แปลกใหม่ น้องหมู หน้าเหมือนเราเลยบีให้ดู เป็นลาวาฮะฆ่าน้องตรงนี้แหละ นี่ เฉยๆปะ <laughs> อันนี้ไม่ต้องสั่งเลย
ไม่แต่หนูว่าอร่อยกว่าครีม
อันนี้ถ้าอยากถ่ายรูปก็สั่งหวานน้อย
หมูแดงมากกว่า
ถ้าแนะนำซาลาเปาหมูแดงดีกว่าตอนนี้ให้ฮักเก๋าซาลาเปาหมูแดงแล้วก็เรียกว่าอะไรปอเปี๊ยะ
ว่าเดี๋ยวรอของกุ้ง ตรงกับพี่ซีคนละอันเขาเดี๋ยวเขา
เอาไปจ่ายเงินที่นู่น ที่เคาน์เตอร์ที่นี่สามารถจ่ายด้วยบัตรได้ ส่วนมากที่นี่เขาจะถามว่าใช้บัตรเป็นวีซ่าหรือมาสเตอร์ก่อน นี่มัมมี่แพนเค้ก
อ๋อ
ไม่มีคิวด้วย
ร้านนี้เป็นร้านวาฟเฟิลฮ่องกงชื่อดังเลยนะคะ เรามาถึงฮ่องกงก็ต้องไม่พลาดที่จะกินวาฟเฟิลฮ่องกงใช่ไหม มีเมนูให้เลือกหลากหลายเลยนะ พวกเราสั่งเป็นวาฟเฟิลฮ่องกงช็อกโกแลตกล้วย ราคา 36 ฮ่องกงดอลลาร์ ร้านนี้เขามีหลายสาขามากๆนะคะ วันนี้เรามากันที่สาขามงก๊ก พอสั่งเสร็จแล้วจ่ายเงินก็จะได้หมายเลขคิวมาแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีหน้าจอบอกว่าถึงคิวเราหรือยัง ร้านนี้สามารถใช้ได้ทั้งเงินสด เครดิตเดบิตการ์ดแล้วก็บัตรออคโตปัสค่ะ
ได้แล้ว อันนี้เป็นรสช็อกโกแลตกล้วย แล้วก็น้ำ
เออ
เฮ้ยครับเอากินเลย
เฮ้ยแต่ข้างล่างมันแอบนิ่มอ่ะพี่จีก่อน
ขอบคุณครับ มัมมี่แพนเค้ก ก็กรอบดีนะ แต่ว่าไม่ได้ว้าวมาก ไม่ได้ว้าวเท่าที่คิดหรือว่าเราสั่งไม่ถูกรส ไม่ได้อะข้างล่างย้วยอะ
Top one top two
อันนี้เป็น top three
มันมีกล้วยอ่ะมันเลยนิ่ม
แนะนำให้สั่ง top one top two เออพอมันเป็นกล้วยแล้วมัน
มันย้วย
นิ่มอะเนาะ
สำหรับพวกเราร้านนี้ไม่ว้าวเท่าไหร่ค่ะ ไม่รู้ว่าสั่งผิดเมนูหรือเปล่า รู้สึกว่าไม่ได้ต่างกับที่ไทยมาก แต่ถ้าใครเคยกินแล้วว้าวเมนูไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันบ้างนะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ กับคลิปตะลุยกินฮ่องกงของพวกเรา ชอบกันไหม มีร้านไหนที่อยากไปกินตามพวกเราหรือเปล่า หรือว่ามีร้านไหนที่อยากแนะนำให้เราไปกินกันนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังจะไปฮ่องกงนะคะ แล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ SEAYA แล้วเจอกัน บ๊ายบาย